หยุดปีใหม่ผมพาครอบครัวไปพักแถวสามร้อยยอดมาครับ ได้ที่พักที่มาราริน homestay ครับ เข้านอนคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อห้องนะครับ ที่นี่มีแค่สองห้องเท่านั้นนะครับ มีดาดฟ้าด้วย ผมก็เลยเหมาทั้ง homestay เลยครับ ห้องน้ำดี เตียงดี มีดาดฟ้า มี rain shower นะครับ เรียกว่าดีมากๆ สองร้อย เมตรจากหาดเท่านั้นเองครับ เดินมาเที่ยวได้ และที่สำคัญนะครับ ที่นี่มีปลั๊กให้ชาร์จเยอะมากครับ เนี่ยครับ ผมถ่ายจากที่ห้องมาเลยนะครับ สดๆเลยไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับ มีปลั๊กไฟให้เราชาร์จ สามสิบ จุดครับผม บึ้มๆไปเลยนะครับ ใครที่เป็นสาย gadget สายที่มีอุปกรณ์เยอะๆครับ ที่นี่เหมาะมากครับ ใครสนใจจะมาพักที่นี่นะครับ ก็เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ มาราลิน homestay สามร้อยยอดครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามอ๊อดบางเลนครับ สวัสดีครับ